โอ้คันนี้หล่อจัด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ดินด่วนสายล่องพิบูลนะครับยังอยู่กับการเอาหินอยู่นะครับตอนนี้ คันนี้สะดุดตามากครับคันนี้ สวยแบบเรียบๆนะครับ ยังหล่อครับเนี่ย สวยแบบเรียบๆครับคันนี้ งามแต๊ะๆโอ้โห สี สวยสวยมาก สวยแบบเรียบๆสวยแบบเรียบๆสะอาดตามาก
ญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่
ของญี่ปุ่น
กันชนญี่ปุ่นแท้แทบ
ผมซื้อพรมเช็ดเท้ามาทำก็ได้
<laughs>
ฮะ ใส่พรมเช็ดเท้าได้อยู่นะ
ได้ สะอาดตามากเลยคันนี้ ไม่จำเป็นต้องแต่งเยอะครับ เน้นสะอาดตา คันนี้สะอาดตามากๆนะครับ สวยจัด
พอไหมเนี่ยพอไหม
น่าจะพอเหลืออีกกี่คันเนี่ย6 คัน
ไป
เย้ โอ้โห แจ๋วแจ๋ว โอ้โห สวยสะดุดตามากครับ
รถไฟนอกทาง มาทำไมครับ
400 ลี้ <laughs> JO8 ป่ะเนี่ย ฟังเครื่องน่าจะเป็น JO8 นะครับ
ไม่ครับ
HO7D เหรอใช่เหรอ
195
หนูน้อย หนูน้อยหมวกแดงหนูน้อยตัวแดง
เล่นคนละหน่อยไป ของอะไรอยู่หลังรถอ่ะ
ไอ
3 4
มาแล้วครับ แดง สีแดงแรงฤทธิ์ครับ แดงแรงฤทธิ์ สายแข็งบุรีรัมย์ อู้
อ้าว
เหลืออีก4 คัน ไปแล้ว10 กว่า ฮะ
น่าจะพออยู่
พออยู่หรอก
ถ้าไม่พอจกดินใส่ไปอีก
เอาแต่หินไปใช่ไหมเนี่ย
อะไรไปก็ได้ หินทรายบล็อก ปูนได้หมดอ่ะ
อ๋อไอ้บล็อกเนี่ยอยู่รถอยู่ชายใหญ่คันหนึ่งใช่ไหม
มีอีกบล็อกก็มีอยู่
เหรอ
มีคนเอาไปอยู่เยอะอยู่
แสดงว่าฝั่งนู้นก็เยอะ
ก็ที่เขาไปรออยู่ตรงก็มี
แสดงว่า 30-40 คันน่าจะได้นะนี่
ประมาณ30 คันนะได้อยู่ อยู่นี่มันเท่าไหร่แล้ว20
อยู่นี่ก็20ได้
ถึงไหม
ถึงดิ
ถึงอยู่ไหม ประมาณ10 15ไหม
ประมาณนั้นประมาณ
ประมาณ 30 คันน่ะได้อยู่
เกือบเกือบ 20อะ ไป
อ๋อ
แล้วลูกพี่ อย่า
สามเจ้ามาแรง มา เจ้าซุปเปอร์เกียร์
ทีเด็ดครับทีเด็ด
จอดกระบะมิเนียมด้วย
ทีเด็ด
ต่างหากโอ้โห
<laughs> น่าจะ4 เมตรนะเนี่ย
ว่า4 เมตรกว่าแล้ว
<laughs> น่าจะ4 เมตร
4 เมตรที่ได้
โอ้ย รถไฟนอกราง
เจ็ดทางรองเลย
ไปปล่อยไปแล้วครับเหมือนไม่ได้ใส่เลยกระบะมันยาวเกิน <laughs> มา รถพระ
สังครักสังครัก
รถพระครับรถพระ
สายเสียก๋อยแล้วเราจะไปรวมตัวกันอยู่ที่หน้าโรงแข็ง
สสังครัก
พออยู่พออยู่ คันหลังเอาปุ๊บทีเดียวพอ
ซื้อชื่อยังสังขะเหมือนพระเลยอ่ะสีเหลืองอีกเนาะย
ที
ี
มงานนี้เขาถูกลอตเตอรี่ไม่รู้กี่ใบนะ เขาซื้อแมคโครซื้อเทรลเลอร์อะไรใหม่หมดเลย
ฮะ
ทีมงานสังครัก ถูกลอตเตอรี่2 ใบมั้ง จัดซุปเปอร์
รางวัลที่หนึ่งอะนะ
จัดซุปเปอร์เอ็กมาคันหนึ่งซื้อรถเทรลเลอร์ชายใหญ่ อีกคันหนึ่ง รถดำอีก ทั้งทีมงานเลย
โอ้ แล้วเสียตินอยู่ไหนเนี่ยทุกวันนี้
เดี๋ยวทีมก็ทำงานอยู่บ้านเรา
มีทางลัดไปปะ
นี้ ไปหาป่ะ ไม่พร้อมจัดหัว เลิกงานเสร็จ
ไปปล่อยแล้วครับ ไปลูกพี่ ไล่ อีกสองคัน ปิดท้ายเจ้าไฮเทคครับ รถไฟนอกราง
วันนี้อากาศเปลี่ยนแปลง ตอนนี้100.5เลยคันนี้แรงจัด
คันนี้รถหล่อครับ จะปิดท้ายคันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายคลิปกับคันนี้แล้วกันนะครับ คันนั้นก็ เหลืออีกปุ้งกีนึงมั้งเนี่ย มา มาแล้วครับ ปิดท้ายคลิปกับเจ้าฮีโน่ครับผม ไฮเทค รถไฟนอกรางครับ คันนี้ก็สวยสะอาดตาครับ
เรื่องหลายเลยนะ สั่งมาเหรอ เท่าไหร่นะ ถอยถอย 5,000 5,000จริงเหรอ แปด
เดี๋ยวไปทางนี้เดินหน้าบ้าน
เว้ย
หมดพอดีแล้วนั่น
นั่นหนาอยู่ ขอถ่ายรูปด้วย
ยังไม่ชิบหายหรอก
คนขับโสดครับ คนขับโสดครับ ครับ
โอ้เดี๋ยวโดนเองระวังข้างซ้ายดิ
โสดสนิทไหมเนี่ย
ข้างซ้ายมี
สนิทแล้วล่ะ <laughs> อีเนาะ เอาเราจะปิดท้ายคลิปนี้กับ รถไฟนอกรางนะครับ หินก็หมดพอดีครับ
แล้วขับออกมาเขาเลย
อุปกรณ์แต่งรถนี้ เต็มทั้งนั้นเลย คันนี้นะครับ <laughs> ผสมดินไปด้วยดิ วันนี้ มีอยู่ 2-3 ช่องครับ มีพี่วุฒิครับผมแล้วก็ มีใครอีกคุณนินนะครับแค่นั้นเองนะครับวันนี้คุณนินก็ไม่ได้ทำคลิปเท่าไหร่ ก็มีพี่วุฒิกับ ช่องผมครับ รถดำซิ่งดินด่วนกับดินด่วนสายล่องพิบูลครับปะทะกันครับวันนี้
จัดปะ
อย่า
สู้สายรอบไม่ได้เหรอ
ล่องกัดล่องเกินใช่ไหม
ไป
ไป
พอแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม